สรุปผลตรวจครั้งที่3นะครับ ก็ยังเก็บสีบริเวณนี้นะฮะอีกนิดนึงนะฮะสีแล้วสีเปื้อนสีด่างนะฮะ งานก็ดูเรียบร้อยนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเก็บสีตรงนี้เพิ่มนะครับมันเก็บสีไม้แล้วดูเด่น น้องเก็บสีไม้ดูเด่นตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเก็บเพิ่มให้หน่อยนะฮะจุดนี้ เดินเข้ามาจากข้างนอกจะเห็นนะฮะ ตรงนั้นก็โอเคนะฮะ รางเฟรมยุบก็แน่นแล้วนะฮะ อาจจะเหลือมุมเลื้อยนิดนึงนะฮะบริเวณนี้นะครับผมแต่ก็ดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะฮะกระจกนี่เหลือความสะอาดนะฮะรอยแตกร้าวหมดไปแล้วนะครับผม รอยแตกร้าวหมดนะฮะตอนนี้นะฮะไม่มีนะครับรอยแตกร้าว นะฮะ รอยแตกร้าวไม่มีนะครับมีแต่ร่องดีไซน์เขานะฮะ งานแอร์ปรับระดับให้แล้วครับ แล้วก็ความเย็นนี้ก็ โอเคอยู่นะฮะเป่าลมเย็น นะฮะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยฮะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่เสี้ยวไม่เอียง นะครับผม ประตูปิดล็อกสะดวกนะฮะอันนี้เก็บสีเก็บงานเฟรมให้อยู่นะฮะความสะอาดขอเก็บให้อยู่ ระเบียงก็จะเหลือเก็บสีรอบระเบียงอยู่หน่อยนะครับผม งานห้องน้ำเลยแล้วกัน งานห้องน้ำแม่บ้านกำลังทำความสะอาดให้อยู่นะฮะก็จะเหลือค้างเรื่องกระจกเงานะฮะกระจกเงาเป็นรอยกับตัวอ่างเป็นรอยเหลืออยู่2ข้อที่ยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับผม รอของนะฮะตอนนี้ก็ให้แม่บ้านเก็บงานสีบานประตูไว้ก่อนนะฮะ นี่ฮะสีบานประตู โอเค เดี๋ยวไปดู งาน ครัว นะฮะ ครัวงานสีบริเวณนี้ก็ โอเคขึ้นนะครับก็ดีขึ้นนะฮะ งานนี้ก็เรียบร้อยขึ้นนะฮะ โดยรวมก็ดีขึ้นมาประมาณ 90% นะฮะ อาจจะเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ถือว่ามีผลที่น่าพึงพอใจครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ